จากประสบการณ์ 20 ปีที่เราทำมา เราค่อนข้างที่จะครอบคลุมและรู้ชัดว่ามีวิธีการ มีขั้นตอน มีรายละเอียดยังไงที่จะทำให้บ้านหลังนี้ออกมาเสร็จสมบูรณ์ยังไงครับ ผมนายอนุทัศน์สังเนตรอายุ 48 ปี ชื่อเล่นชื่อโชคนะครับ เป็นเจ้าของบริษัท Nine State Construction ครับ ก่อนที่ผมจะจัดตั้งบริษัท 9 State นะครับ ผมกับภรรยาก็เปิดร้านเล็กๆร้านหนึ่งก็เป็นร้านขายเสื้อผ้า เพลินมันก็หมดสัญญา ผมกับแฟนก็ไปหาที่ที่หนึ่งก็เจอที่ดินที่มันรกร้างว่างเปล่านะครับ คือไม่มีอะไรเลย ผมก็อยากได้ที่ตรงนี้แหละ ก็ไปหาเพื่อนที่มีความรู้มาช่วยกัน สักพักเราก็สร้างเสร็จ ก็ถูกอกถูกใจอะครับ เป็นที่ภาคภูมิใจ พอร้านเสร็จก็มีคนก็ถูกอกถูกใจในฝีมือที่ผมทำครับ ก็ติดต่อมาหาทางภรรยาผม แฟนผมก็ให้ connection มา ก็เลยได้พูดคุยกัน จากนั้นก็เริ่มมีงานเข้ามา งานแรกก็เป็นงานร้านทำผม ต่อมาก็เป็นร้านทำเล็บ แล้วก็มีงานบ้านเข้ามา ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราเริ่มมีรายได้กับการที่เรารับสร้างบ้านสร้างที่พักแล้วเหรอ ก็เลยตัดสินใจว่าเอาวะ ลองดูสักตั้งกับการเป็นผู้รับเหมา นี่เป็นจุดเริ่มต้นของเราจริงๆ บริษัทเราก่อสร้างในยุคของรัชกาลที่ 9 เลยมีคำนำหน้าว่า 9 ครับ คือผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่เอาคำสั่งสอนของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ แล้วก็เอาแนวทางการปฏิบัติมาใช้ในองค์กร แล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือพระเจ้าแผ่นดินของเราทำอะไรที่มันตรงไปตรงมาครับ และเป็นที่มาของอีกคำหนึ่งคำว่า straight แปลว่าตรงไปตรงมา ก็เลยเรียกคำสั้นๆว่า Nine Straight ครับ มันเป็นเหตุบังเอิญนะครับ เรื่องคำว่าก่อสร้างสายธรรมเนี่ยครับ ตอนนั้นผมก็ก่อสร้างอาคารอยู่ จากนั้นก็มีหลวงพ่อครับ ไม่รู้จะเอาเบอร์ผมมาจากไหน โทรเข้ามา โทรให้ผมไปสร้างวิหารแก้วก่อนนะครับ การก่อสร้างศาสนสถานนะครับ ของบริษัทไม่ได้ก่อสร้างแค่วิหารนะครับ เคยสร้างโบสถ์ เคยสร้างกุฏิ แล้วก็ล่าสุดก็คือมีงานทาสีของโบสถ์และวิหารด้วยตอนที่เราสร้างวัดสร้างวิหารนะครับ เราก็ได้อยู่วัดตื่นแต่เช้า หลวงพ่อก็ไม่มีคนที่จะไปช่วยบิณฑบาตก็ไปช่วยบิณฑบาต บางวันก็ได้ฟังเทศน์เพื่อนๆฟังก็เพื่อนๆก็ตกใจว่าเฮ้ยไม่ได้มาก่อสร้างบ้านสร้างอาคารแล้วเหรอ ทำไมถึงต้องมาสร้างวัด ก็เป็นที่มาว่าก่อสร้างสายธรรมอะครับ เราก็เริ่มมาจากร้านเล็กๆร้านหนึ่งจนเราได้มีงานจากร้านมาเป็นการทำบ้านแล้วเราก็ทำบ้านจนเรานับไม่ถ้วนว่ามันมีกี่หลังทีนี้ตัวของผมเองเนี่ยก็มีความฝันเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยเราอยากจะก่อสร้างอะไรที่มันใหญ่โตมากกว่านี้ครับตัวนั้นก็ไม่ได้มีผลงานอะไรที่จะไปก่อสร้างอาคารสูงขึ้นมาก็เลยเข้าไปทำกับบริษัทบริษัทหนึ่งเรายอมที่จะเริ่มต้นจากงานเล็กๆทำตั้งแต่ถนนท่อระบายน้ำสระว่ายน้ำถังบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่จนเขาเห็นว่าบริษัทผมเนี่ยมีขีดความสามารถก็กำลังจะให้งานด้านอาคารสูงพอเรารู้ว่าเขาจะให้งานอาคารสูงเนี่ยซึ่งมันเป็นความฝันของผมเลยนะก็เลยตั้งทีมวิศวกรซึ่งมาเพื่อที่จะไปรับงานงานนี้ก็ทำสำเร็จจากอาคารที่1เราก่อสร้างเป็นอาคารที่2อาคารที่3อาคารที่4จนเราทำจนหลายๆอาคารเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านอาคารแล้วแต่ว่าบริษัทก็ไม่ได้จบตรงที่ว่าเราทำอาคารแล้วเราก็เริ่มรับงานทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นงานโรงงานอุตสาหกรรมงานรีโนเวท งานรีโนเวทเนี่ยเรารับทาวน์เฮาส์งานอาคารและจนถึงงานอาคาร8ชั้นเรารับงานรีโนเวททั้งหมดเลยครับมีอย่างหนึ่งที่มันไม่แตกต่างครับก็คือความใส่ใจผมไม่ได้มองว่าผลงานของเราที่ทำนั้นมันจับต้องได้แต่การทำดีได้ดีจึงทำให้เรามีทุกวันนี้ ถ้าคุณอยากจะได้บริษัทรับเหมาที่มีความซื่อสัตย์สุจริตและตรงไปตรงมาให้นึกถึงเราบริษัท 9 Straight Construction ครับ